เวเซซุสกามาวิงก้าเบนเซม่านะครับมาทุกคนพร้อมกันลุ้นลุ้นลุ้นมาทุกคนไม่ต้องมีสูตรนะ ใส่เลยนะไม่ต้องมีสูตรนะ ลุยครับผม พร้อมแล้วกับไปพร้อมแล้วกับไป
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
เวเนซุจูเนียร์เวเนซุจูเนียร์ เวเนตัวเพียวๆไม่อ้วนตัวเพียวๆเพียวๆอ๋อเบนเซม่ามาเว้ย โอเคเข้าเป้าหนึ่งครับเข้าเป้าหนึ่ง คารินเบนเซม่าครับ เวเนจรวดทางเรียบใช่ไหมคุณสุภโชคบอก เอาเว้ยเข้าเป้าหนึ่งเว้ยรออะไรครับใจรัวๆครับใจรัวๆครับจังหวะนี้ อ่ะไม่ต้องมีสูตรนะครับ ตัวว่าตัวที่สองเราจะเข้าเป้าหรือเปล่านะตัวนะเข้าเป้าหรือเปล่า ต่อไป go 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 ใช่ไหม ไปผมไม่ต้องมีสูตรครับ มา เวเนซุจูเนียผิวสีผิวสีแล้วจังหวะนี้เรียบร้อยไหม เบอร์20ใครวะ เอ้ย โอ้ สำนักอาจารย์ป๊อปมือทองมาแล้ว โอ้เข้าเป้าตัวสองเข้าเป้าตัวสองยาฮู มาเด้รออะไรครับใจรัวผม โอ้เสียงแหบเสียงแหบเลยทีนี้ ดวงโคตรดีว่ะท่านเฮ้ย มาเข้าเป้าตัวสองอ่ะล็อกไปเวเนตันร้อยใช่ไหมตัวนี้ อ่ะล็อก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 เดี๋ยวไปเล่น quick counter วิ่งกระจายเลยตัวนี้ มาต่อครับทุกคนต่อครับ ตัวสุดท้ายกามาวิงก้านะผมกามาวิงก้านะครับไม่ต้องมีสูตรนะ มา no สูตร no สูตร สูตรไหนไม่รู้สูตรมั่วไว้ก่อนลุย พร้อมแล้วกลับไป กามาวิงก้า มีแบบผมย้อยๆนิดนึงผมย้อยๆนะครับลุ้นผมลุ้นทรงผม มีผมย้อยๆเฮ้ยเรียบร้อย อย่าบอกนะว่าเบอร์18โอ้โห ชัวอามินี่ โอ้ชัวอามินี่ผมมีแล้วผมมีตัวเขียวแล้วอะแต่ไม่รู้ว่าตัวนี้จะเก่งกว่าตัวเขียวหรือเปล่าตัวนี้ตันเท่าไหร่ทุกคนตัวนี้ตันเท่าไหร่ โอ้โหกามาวิงก้าผมผู้ไม่เคยมีกามาวิงก้าในทีมนะครับ ตั้งแต่ภาค21ละเปิดไม่เคยได้เลยครับกามาวิงก้าเนี่ย โอเคไม่เป็นไรชัวอามินี่ก็เอานะครับนาทีนี้ แต่ผมมีตัวเขียวแล้วขายเลยไหมขายเป็นการ์ด training ไปเลยไหม Redfoxgame